นะครับ ผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทประสิทธิ์มงคลรักษ์ราษฎรอาวุโสแห่งบ้านลานไทรนะครับ ได้เปิดกลวยแสดงความจงรักภักดีกราบเรียนเชิญครับ ครับแล้วก็กราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวคำสดุดีนะครับ
อนุญาตให้ใส่แว่นได้ค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจโทประสิทธิ์มงคลรัตน์ ข้าราชการบำนาญ พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรหมู่บ้านลานไทร ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติสมนัตเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบ ครบ 82 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 ในโอกาส อันเป็นมิ่งมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณณสถานที่แห่งนี้ ถวายพระวันนี้ทุกคน ว่าตามผมนะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกัน เฉลิมพระเกียรติและน้อมเกล้าอานุภาพแห่ง คุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่ง บุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุ ยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจาย แผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งฝัน แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอด จิรัฐิติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บุญพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขเกษม ขอบันดาล ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ลัง วางพระ ฤทัย จะถวายใจ ชัยโย
การพาหนองมาลูกนะ การพาหนองมา ให้ดอกนี้มา อยู่ตรงนี้เลยนะ
อย่าไปโป๊เบื่อนะ
ขอเดชะองค์พระ ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เร่งบุญญาสมสหาบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์ พระมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี เร็วบุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เพ่งบุญญาสมสหาบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี
ว้าวว้าว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโยกไม่ต้องกลัว นู่นลูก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 ไม่ต้องกลัว มันติดตาม
โอ้โห
ไม่เลยนะ
เริ่มมา
คิดเล็กนะ
ยังเลยยังเลย
มีหลงเยเลย มีหลงเยอาจารย์
ยังเลยยังลูกยังลูกยังต้องลูก
นู่นเลยนู่นเดี๋ยวไปจุดจุด
เหนื่อยอีก
นู่นนู่นนู่น
ตอนนี้ที่เป็นร่างอยู่เลย
โอ้
จุดเหล็ก ไม่ได้ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วนะ ร่างเติมตอนนี้มันไม่มี โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยอาบอยถ่ายสุดยอดเลย
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูโดนรอมเนี่ยกันดู ได้โดนรอมไหมได้โดนรอมไหม โดนรอมโดนรอม
บนโดนรมกันล่ะ นู่นขึ้นแล้ว ครับตบมือเลยตบมือเร็วตบมือเร็วตบมือครับเก่งเก่งเก่งตบมือตบมือ ครับเก่งเก่งน้องเก่ง ไม่กลัว
เดี๋ยว
ยังเลยยังเลย